มีเรื่องหยังเนาะป้าคือว่าจะคุยเวียกนำเรา
มีเรื่องดินคอยห่วง
เออ
ที่จะมาปลูกเรือนใส่
ๆ โดย
ฮอดเดือนสี่มีเงินมีคำ
โดย
จังมา
ลองพี่น้องเอ้ยเราสิเข้ามาหาป้ามุก่อนมานี่พี่น้องเอ้ยเราว่ามีเรื่องจักเราจะเว้าเรื่องหยังพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีเราเอิ้นไปเมื่อกี้นี่ก็เลยมาหาเราอ่ะสบายดีเด้อป้าเด้อโดย
มา
มีเรื่องหยังเนาะป้าคือว่าจะคุยเวียกนำเรา
มีเรื่องเป็นในกระต้นกระโต้นั่นแหละ
เออเป็นอะไร
เป็นเจ็บท้องเจ็บไส้และเจ็บหัวหนักหัวมือตีน
อืม
เจ็บมีแข้ง
อืมอืม
เลยไปเบิ่งไปเบิ่งเพิ่นว่าว่าพี่นี่น้องนี่เฮ็ด
ผีในหนอง
แม่น
หนองอันจะตักน้ำนี่บ่
น้องนี่แหละ
เออ
มันนี่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดบ่อยากให้ดูขี้ดินเพิ่นนี่
อื
เพิ่นบ่อยากให้ดูดินเพิ่นนี่
ม บ่
เพิ่นห่วง
เออ
เพิ่นบ่ให้มาปลูกเรือนใส่นี่
บ่
อือ
จะไปเบิ่งอัน
เพิ่นว่าดินเพิ่นอ่ะ
จะไปเบิ่งนางเทียมนะ
ไปเบิ่งนางเทียมอยู่ไผเลาะนี่
เออ
เพิ่นบ่ให้อยู่
บ่
อือ
แล้ว
อันมาอยู่ก็ครอบข้างในเฮ็ดได้จ้ะ
อืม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 
เพิ่นก็ยังบ่ให้อยู่สองคนตาตาลกับตาแก้ว
บ่ไผไผตาตันตาแก้วนะ
ตาแก้วพ่อสะลวงนี่
พ่อสะดวง
เราก็ตายอยู่นี่
อ๋ออันพ่ออันสาวฝนนี่บ่
โดย
อืมแล้วก็ไผไผอีกผู้หนึ่งเราเคยมาอยู่นี่บ่
เราเคยมาอยู่นี่ตาตาล
ตาตาลแต่เจ้าก็รู้เลาอยู่แล้ววะ
คอยนี่บ่ฮู้ตาตาล
หรือว่าคนรุ่นก่อนพู้นบ่
คนแต่อยู่ก่อน
อืม
แล้วก็เพิ่นเผาอยู่ในนี้
บ่
เพิ่นหวงดินเพิ่นนี่
อืม
เพิ่นบ่ให้มาปลูกเรือนปลูกชานใส่
บ่
เออแล้วว่าไปเบิ่งหาบ่มีเพียงเฮ็ดดอก
เออ
คอยสองคนนี่เผาขี้ดินนี่
อืม
บ่ให้ไผมาย้านข่อยนี่เอา
อ๋อบ่เอาดอกเนาะเรามาอยู่อาศัยซื่อเนาะ
บ่เอาขออยู่ซื่อๆ
แม่น
ข่อยว่า
เราบ่มีบ่อนอยู่อาศัยเราก็มาอยู่นี่ก่อน
บ่มีบ่อนอาศัยอยู่
แม่น
ก็มาขออยู่
โดย
มาถามบ่ให้อยู่ว่าดินเพิ่น
อืมๆ อืม
แล้วหายับหายะแล้วเพิ่นว่าอยากได้คะนาเนาะแต่งคะนา
เออ
ขอบเพิ่นอีกเมื่อวานแต่งคะนาใต้ทูป
เออๆ
และผ้าขาวยังบ่ได้บ่เทบ่มีเงิน
อืมอืมๆพาข้าว
ผ้าขาวผ้าหนึ่ง
มันอ่าเบิดเบิดหลายแท้บ่ป้าเฮ็ดพาข้าวนี่
โย่ก็หมดหลายเติบเลยซื้อแนวกินแนวอยากหั้นแหละ
เป็ดไก่นะเนาะ
อืมซื้อเป็ดซื้อไก่นั่นแหละ
เออ
แล้วก็บัดนี้เพิ่นว่าบ่ให้ลงไกลน้องเพิ่นว่าลงไกลน้อง
บ่
มันสิดึงแขนเจ้าลงเพิ่น
เพิ่นเว้านะ
เออ
เออ
บ่ให้ลงไกลคันลูกผัวอยากลงแล้วลง เจ้าต้องลงอยู่เทิงเรือน
เออ บ่
แล้วแบบนี้แหละมันสิดึงแขน
อืม
เทื่อหนึ่งก็ค่อยตกแล้วน้ำสร้างนะ
<coughs> บ่
ข้อยบ่รู้เนาะ
อือ ๆ
ข้อยบ่รู้ข้อยบ่รู้ว่ามีผีอยู่นี่
อือ ๆ ๆ
คิดว่ามีแต่ฝุ่นสร้างคุ้มของ
กกลางวันนี่บ่
ก็ตก
กลางวันนี่
กลางเว็นเลยตกม่วนลง
เออ
ก็ยังอยู่กับพุ่นอยู่
ปีปีนี้บ่ป้า ปี ปีแต่ก่อนพุ แต่ปีกายปีทันได้มาพี้บ่
บ่ปีปีนี้แหละ
เออแต่แต่ยังบ่ได้มาพี้เนาะ
ข้อยตกมา ยังบ่ได้มาพี่อยู่พุ่น
เออ
ข้อยบ่รู้เด้
เออ
ก็มาตักน้ำสิแม่นเพิ่นท่วงแล้วเพิ่นชุกลงบ่มาตักเอาน้ำ
เออ มี มีน้ำบ่ตอนน่ะ
มี
บ่
น้ำสร้างตุ่ม
อืม
ตัวละเพิ่น
โดย
ว่า
โดย
เพิ่นเพื่อนนั่นเฮ็ดบ่เห็นหุงก็อันโอ้อัตตาอยู่ในนี่
อืม บ่
อือ
เออ
อัตตา
อาการเจ้าเป็นจั่งใดซะตอนนี้
อาการข้อยน่ะ
แม่นตอนนี้ ปัจจุบันนี้
ก็ไคแหน่มาขอบนี่ก็หนักอยู่หักก็หนักบ่แรง
เออ เบิ่งเดี๋ยวหาหม้องนั่งก่อน
แข้งนี่ก็
เราปวดแข้ง
แข้งนี่ก็บ่ได้เจ็บบ่แท้เอ้ยเอามาขอบนี่
เออ บ่
แข้งตีนนี่ก็บ่ได้มึน
อือ ๆ ๆ
มึนอยู่พอว่ารู้หน่อยหนึ่ง
พอรู้สึก รู้สึกเนาะ
รู้สึกหน่อยหนึ่ง
โดย
แข้งนี่บ่ได้เจ็บบ่ได้เจ็บอีหลีแข้งนี่
อือ ๆ
อือเพิ่นว่าเพิ่นถาม
เออ
ว่ามาอยู่เพียงดินข้อย
อืม
ดินข้อยห่วง
เออ ๆ
ที่จะมาปลูกเรือนใส่
อืม
ข้อยบ่รู้จักข้อยว่า
บัด บัดที่หมู่เดะสะ หมู่มาปลุกเป็น เป็นหยังซะ
ที่เขาย้านว่าบ่ใกล้เพิ่นน่ะอยู่ในหนองนี่
เออ
ดินเพิ่นอันนี้เพิ่นเผาอยู่
อือ
เพิ่นเผาอยู่แนวนี้เพิ่นเลยให้ยับมาย้ายเฮ็ดแนวใด
ๆโดย อืม
เพราะว่าอยากยับจักย้ายก็
ข้อยได้เอาเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่เบิดแหล้วเนาะ
เฮ็ดคักนี่แหละ
ยับย้ายไปยับไปทางใดบัดนี้
ก็สิคอยอยู่จนเฮ็ดได้ได้
โดย
ฮอดเดือนสี่มีเงินมีคำจั่งม้าง
โดย ลอง
ม้าง
ลอง ลองเอิ้นลองอิหยังไปก่อน พระครอบอิหยังไปก่อน แต่งขันห้าอิหยังเว้าไปก่อน
ข้อยครอบแล้วแต่งขนาดแต่วานนี่ครอบแล้วไต้ธูปแต่วาน
เออ
ข้อยจั่งได้ไข้นี่
อือ ๆ
คันก็หนักคึกอยู่
คัน คันเทียบแล้วแต่ก่อนก็ เจ้าก็เคยเป็นบ่แบบนี้ ก็แต่อยู่พู้น
แต่อยู่พุ่นก็ข้อยตกน้ำช้างนี่เด้
บ่ บ่อั่น
ได้เป็น
หมายความว่าแบบมึนแข้งมึนขาแบบบ่เห็นหุ่งเห็นหยังซี้นะ
บ่
บ่
บ่ได้เป็น
บัดนี้มาเป็นอยู่พี้
มาเป็นอยู่พี้เจ็บท้องก็มาเจ็บอยู่นี่
โอ๊ยไอพี่น้องเอ้ย อืม
กับเพิ่นนั่นนี่
เนาะ
มาอยู่ดินเพิ่น
โดย
บ่แม่นดินสิเจ้ามาอยู่เพียง
เออ
เผาอยู่ห่วงอยู่
โดย นั่นแหละเราจั่งว่าเรามาแต่ทีแรกว่าปลุกใกล้หนองแท้ว่ะ
อันนั้นจังว่า
เห็นลุงน้อยแล้วมาปลุก <laughs> ก็เลาว่าใกล้น้ำใกล้หยังก็เป็นความลาวอยู่
ใกล้น้ำมาอยากอยู่ใกล้น้ำหั้นแหละ
แม่น โดย
ก็บ่คิดว่ามีของสำคัญเนาะ
แม่น ของศักดิ์สิทธิ์
ของศักดิ์สิทธิ์
แม่น
ก็อยู่
โดย
เป็นผัดอยู่ผัดออกโป่ง
โดย
ๆ
สร้างเป็นเนาะ
ทาง ทางบ้านทางเมืองก็บ่มีมีแต่เพิ่นอันนี้
อืม อือ ๆ
อืมและผู้ดีนางเทียมเพิ่นบอกว่าเมื่อนี้เจ้าแต่งขันห้าไต่ธูปเด้อ
เออ
ขอบเพิ่น
ต้องต้องให้เมียเลาเอิ้นบ่หรือว่าเจ้าเอิ้นเองเลย
ข้อยนี่แหละเออ
เออ
ข้อยเอิ้นใช้ได้แต่งขันอยู่ในเจก็แหละ
เออ ๆๆ บ่คันคักแน่สิให้เมียเลามาเอิ้นจั่งซี้นะ เออ อั่น ปะ ให้เมียเลามาเคาะมาหยังให้เจ้าซี้นะ มัน
จักก็ยังบ่ได้หาสะลวง
ให้มาครอบให้แหน่ว่าซี้ ใช้จะแต่งปะไว้ใช้ขันน่ะ
ในพุ่มมันนั่นแหละ
โอ้ พุ่มมันริมหนองพุ
มันเพิ่นอยู่ อือใกล้น้อง
อืม โดย
ก็คือว่าข้อยแต่งขันเมื่อวานนี้ก็ว่าออกโลดอะ
เนาะ
ก็คือว่าบ่ได้หนักได้หนา
โดย
นอนก็หลับแต่เก่านอนก็บ่หลับนอนบ่อยากหลับหากินข้าวนี่แซ่บ
อืม บ่
อืม
สร้างเป็นเนาะ
อืมดินดินชุข้อยชุข้อยห่วง
เออ
อืมมาอยู่อ้าวขออยู่แล้วข้อยก็
โดย
มาแต่บิดก็ขออยู่ขอเช่าข้างในแต่งขันห้าบ่ได้เอาลงแต่ผ้าขาวเท่านั้นแหละ
โดย เออๆ โดย
ผ้าขาวยังบ่ได้ลง
พาข้าวนี่มื้อใดจะสิเอาลง ยังบ่รู้
เดี๋ยวยังบ่รู้เลยยังบ่ได้เงิน
อืม
ไปได้เงินไปซื้อแนวกินแนวอยาก
โดย
เงินก็บ่มี
โดย
เงินมีแต่
มันมันประมาณเบิดเท่าใดล่ะป้า คันแต่งพาข้าวน่ะ
เดี๋ยวนี้มันก็สี่ห้าสิบบ่พอดอกเป็นแสนพู้นแหละ
แสนสองแสนเนาะ
อืม
ประมาณ
ประมาณนั้น
สามสี่ร้อย ห้าร้อย ประมาณนั้นแหละพี่น้อง
อืมประมาณนั้นแหละ
อืม
ซื้อได้น้ำบอกน้ำหวานหลายอย่างแนวกินหมากไม้หมากตอกแค่นั้น
โดย เราก็บ่จักแนวสิว่านำแหละ
บ่จักแนวสิว่าข้อยก็ยัง
โดย ปกติเจ้าก็เคยไปหาหมอหาหยังอยู่บ่แต่ก่อน บ่คันว่าหากไปครั้งนี้ครั้งแรก
ไปข้อยไปไปก็
อืม
แบบบ่มีหยังเดะ
เนาะ อืม
แบบว่าเป็นเมื่อยธรรมดาก็ไปเบิ่งก็ไปเบิ่งนำยาทานอยู่พู้นอยู่บ้านหนองเม็กพู้นวัดหนองเม็กพู้น
อือๆโดย โดย
ก็ไปอันนั้นก็เทียมคือกัน
อืม
ไปหาเพิ่นยาทานน่ะ
โดย
เพิ่นก็เป็นเทียมคือกัน
เออ ๆ
ไปแล้วเพิ่นท้วงโลด
อืม
เซา
อือ ๆ
อันนี้ก็ไปหาเพิ่นเพิ่นก็สิเว้าปกๆนี่ว่าไปหานางเทียมอยู่นี่
โดย
เพิ่นก็เว้าออกโลด
บอกชื่อเลยบ่
บอกชื่อเลยโลด
เออ
เพิ่นบอกชื่อโลด
อืม
เผาอยู่หั่นเผาดินน่ะสองคนตาตาลกับตาแกะ
อืม สองคนผู้ชายเบิดเลย
ผู้ชายหมดเลยเพิ่นบอกชื่อโลด
โดย
แล้วก็มาก็ป้าก็แต่งแต่งขันห้าไต้ธูปก็เฮ็ดตามเลาบอกหั้นแหละ
โดย โดย
แล้วว่าเจ้าเอาผ้าขาวลงดินน่ะบ่บ่เลาบ่ได้เอามีแต่แต่งขันห้าแต่ง
เออ
อืมยังบ่ได้เอาผ้าขาวลง
โดย
ได้ผ้าขาวผ้าหนึ่ง
เป็น เป็นแนวใดซะป้า คันรู้ รู้ไปซี้ก็รู้สึกย้านอยู่บ่
ก็ย้านหั้นแหละ
กลางค่ำกลางคืนนี่นะ
ข้อยจนบ่ได้ใกล้น้องข้อยบ่ลงใกล้น้อง
กลางค่ำกลางคืนนี่เดะ
กลางคืนนี่ข้อยอยู่เว็นนี่ข้อยอยู่ผู้เดียวข้อย
อือ
เจ้าเฮ็ดแนวใดเสียงดังป้างอยู่นี่ไปเบิ่งประตูไก่คือเก่า
บ่ บ่ <laughs> กลางวันนี้
ฮะ เว็นนี่แหละ
บ่
ข้อยอยู่ผู้เดียวบัดนี้เพิ่นคือมื้อนั้นแล้วข้อยเว้าว่าอันน้ำแนวอันกระตุกใส่น้ำไก่หั้นเด้
อือ
แตกมื้อนั้นก็
ๆ บ่
ฮะ
อืม
สิเฮ็ดแนวใดซะ
จั่วไม้ทับไปแล้ว
ไม้ในไสบ่มีไม้จักกิ่ง
<laughs> อย่าว่าจะว่าไม้ตกถูกหลังสังกะสีง่ามคามดอ่กหั้นนะ
บ อยู่หลุมอยู่พี้
เออ
บ่มีไม้มีตอก
บ่
คือเว็นนี่แหละดังป้างข้อยคิดว่าพากระตู้ไก่หั้นงับ
เออ ๆ
งับลงบัดแล้วพัดยังคือเก่า
อืม
คันลุงน้อยเจ้านี้เลยเฮ็ดใส่ข้อยโลดอะ
บ่
เออหากข้อยยังบ่ได้เว้าสู่เจ้าฟังอือ
แบบกลางคืนกลางหยังเลาเคยแบบไปปะเจ้าอยู่บ่ลุงน้อย
ก็ไปไปก็ข้อยนอนบ่หลับล่ะ
เออแบบ
ตอนบุญพระธาตุเราไป
เออ
ข้อยจนละมาข้อยบ่ได้นอน
แบบนั่งรอเลามาเนาะ ย้านเนาะ
ย้าน
โดย
ย้านก็คือบ่ย้านหั้นแหละคันมันบ่เห็นเป็นโตเด้
โดย
คันเห็นเป็นโตก็สิย้าน
แม่น
คือกับมื้อนี้ข้อยย้านเด้นี่ข้อยจนบ่ลงใกล้น้อง
โดย
ของอันนางเทียมเพิ่นบอกว่าอย่าลงใกล้น้องเด้อมันสิแก้แข้งเจ้าลงน้อง
อือ
ดึงแข้งเจ้าลงน้อง
คันแม่นลูกผัวเราอยู่นั่นลงได้บ่
หึ
คันแบบลูกผัวเราอยู่นำน่ะลงได้บ่
บ่เลาบ่ให้ลง
เออ
คันลงแล้วให้ผัวเจ้าลงผู้อื่นลง
เออ ๆๆ
เจ้าอย่าลง
โดย
มันสิดึงแข้งลง
เออ
อ่าเลาบอกมันสิดึงแข้งลงน้ำฮะก็ย้านล่ะเจ้า
เออ โดย
ข้อยก็อยู่อยู่แต่ในสิย่างนั่นย่างนี่
แม่น
ย้านแล้วบ่ลงใกล้
ก็ มันเป็นป่าเป็นดงเนาะพี่น้อง ก็อาถรรพ์อยู่เดะแหละ แถวนี้ก็ เป็นบ่อนเก่าบ่อนแก่แถวนั้นแม่นป่ามะม่วงบ่ได้ใกล้ๆฮะพี่น้องเห็นยอดมันนี่
นี่ก็คือกัน
มะม่วงหมากลำไยเป็นพื้นที่เก่าต้นมะขาม
ตัวนั้นก็คือกันเรื่องชายนั่นก็คือกัน
โดย
กัน
แม่นบ่เด้อเนาะป้าเนาะ
ชายนี่ก็แม่นคือกัน
พี่ทั้งพี่ก็พอทั้งพี่พี่น้องแม่นเบิดพี่ทั้งเฮือนลุงสองลุงเชียง
เฮ็ดได้ได ข้อยอยากปรึกษานำเจ้าเด้อข้อยอยากย้ายเด้อข้อย
คน เออ
ประมาณเดือนสี่นี่นะเดือนสามเดือนสี่นี่นะได้เงินนะ
โดย โดย บ่แม่นบ่แม่นแบบว่านั่นบ่ <coughs> สิถามแบบว่า อยากให้ เอฟ ซี เพิ่นรู้เนาะบางคนเพิ่นจะว่าย้านเพิ่นเข้าใจว่าเออป้ามุอยากหลอกอยากได้ที่ดินอิหยังซี้บ่แม่นบ่
บ่ บ่ได้หรอก
เออ
ก็มีแต่คันสิย้ายก็ย้ายขึ้นไปนี้
เออๆ
ไปอยู่วังนี้ก่อน
อืม
อืม บ่แม่นหลอกเด้อ
โดย
เว้าความจริงอีหลีเด้อ
โดย เอาย้านแบบว่า เอฟ ซี เพิ่นว่าเอ้ยแผนอยากได้ดินหม้องดินหม้องหยังซี้นะ
อ๋อ บ่
ก็คือความจริงบ่ป้า แบบว่าเจ้าอั่นผีเฮ็ดจั่งน่ะ
เออ
ความจริงเนาะ
ความจริง
เออ
ก็กินเพียงก็บ่ถูกนี่หั้งไม้ของยา
โดย
กินเพียงก็ยังคือเก่า
อือๆ
กินยาหลวงก็คือเก่า อ่ะ
เออ
มัน แบบว่าคันว่า กินต่างๆแล้วก็ไปโลด
โดย
ของมันน่ะ ตัวได้หลอกแหละ
โดย
เว้าความจริงแหละ เว้าตามเป็นนั่นแหละ
โดย คันคันแบบว่าย้ายสิย้ายไปหม้องใดบัดนี้ ขึ้นเทิงบุ
ย้ายไปบ่อนเรือนเขาอ้วนอยู่นะ
อั่นสาวโมน่ะบ่
นี่บ่อนแปลนๆนี่
สาวโมนะ
บ่บ่อนอ้วนอยู่ในบ่อนแปลนๆทางกกกระทัน เด้ตัวนี้เด้บ่เทนี่
ใช่
นี่
อ้วนตอนนั้นมีหลายอ้วนเดะ
อ้วนลาหั่นแหละ
หลาอ้วนบ่ <laughs> อ๋อหลาอันบ่ได้หลาตะกี้น่ะบ่
ลาอ้วน เด้ลาอ้วนนั่นแหละนี่
เออไก่แม่กุกกี้นะ
ตัวนั้น เออ
อืม
ไก่แม่กุกกี้หั่นแหละ
โดย
ไก่อุ ก็อยู่ว่างนั่นแหละ
บัดเฮ็ดไปเฮ็ดคักซ้ำเนาะป้าเนาะเพื่อสิรื้อเพื่อนั่นอีกเนาะ
อืม มันขุด
พอแรงพี่น้อง
บ่เพราะว่าอันขุดๆแหละห้ามเอาบ่ได้ดอกว่า
หามคนมาใช้สิหลายแท้
เดี๋ยวหาเอานี่แหละและหมู่นักเรียนลูกข้อย
เออ
เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์อะนะ
เดี๋ยวเขา เขาเขาสิมาให้อยู่บ่
โยกะพังเบิ่งนี่แหละบ่ถือ
โดย
ก็สิเว้านำลูกอะนะ
โดย
คันย่อไปก็ได้เด้หน่อย
ได้ได้คันหลายคนนะมันน้อยๆเหล้านี่แฮ่งใหญ่กว่านี้อีก
เออ คันหลายคนเด้ บัดนี้ไม้นี่ยากไม้อันสิสอดอันนี้ ยากไม้
ไม้กลมปะไม้กลม ไม้กลมได้อยู่
เอากลมบ่
แม่นเขาตีใส่นี่พากันหามแล้วแหละ
ไม่กลม
ขุดเสาขึ้น
ส่ำไม้ตัวนั้นเนาะ
แม่น บ่ยากดอกคันหลายคนน่ะ
อืม
หามไปก็ไป แต่ตอนนี้สิบ่ได้ไปนำตอนนี้สิได้ปลดตอนนี้ครัวนี่
นี่ปลด
แม่น
ออกก็ได้ตัวเงินครูมันติดกันเด้
แม่นไปต่อนำหลังก็ได้เนาะ
ต่อน้ำลังก็ได้
โดย
ตกใจได้ข่อยอยู่แบบนี้
โดย มีอยู่บ่ อั่น ของรักสมรักษากะ
ข่อยก็แต่งขันห้าใส่หัวหั้นแหละ ก็เอิ้นคุณพ่อคุณแม่นะเบิ่ง
เออ อื ม โดย
รักสมรักษา
นั่นแหละ นอนก็ระมัดระวังเจ้ากะ
เออ
ลุงน้อยเลาไปไสซะเดี๋ยวนี้
อ้าวนอนอยู่เทิงหั้นแหละเมาเบียร์
เออ <chuckles> มาเวีย
ไปขึ้นเรือนใหม่ก็เจ้า
<chuckles> เออเพิ่นไปขึ้นเรือนใหม่
เออเขาเจ้าใส่บัตรเชิญนะก็สิไป
เออ เออ
คันเว้าธรรมดาก็สิบ่ได้ไปดอก
โดย โดย
คนไกลเดะ
โดย แนวนั้นแหละป้าเอ้ย เราก็ดาย ค่ำแล้วเราก็สิขอตัวเมือก่อน ค่อยเป็นค่อยไปหั้นแหละป้า
โดย
เดี๋ยว อาจสิมีผู้ใหญ่แนมเห็นแล้วก็ อ่า ให้เจ้าซื้อ อั่น แนวพาข้าวพาข้าวมา อั่น ถวายแหละ พังเบิ่ง
เออ มาให้เพิ่น
คันท่านใดเพิ่นเห็นคลิปนี้ก็ช่วยป้าเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย เอา เราเมือเด้อป้าเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
อ่า สบายด
ขอบมกขอบีใจ สบายดี
โดย